ว่า หน่วยงานของท่านองค์กรของท่านได้ นำพานพุ่มมาแล้วนะครับ ครับเมื่อท่านเจอป้ายของท่านแล้วนะครับ นะ
สู้ไหม สู้นะ
ป้ายนะฮะอยู่ด้านหน้าของป้ายนะครับ นะฮะ ผู้ถือพานพุ่มและหัวหน้าหน่วยงานนะครับขึ้นไปอยู่ด้านหน้าของป้ายนะครับ ของชมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านครับกำนันวิทูลครับ ใช่ว่าใครครับผม ไว้เตรียมไว้แต่ยังไม่รู้ตัวไม่ประสาน นั้น
ที่ได้มีโอกาสมาร่วมในพิธี ถวายถวายพระพรชัยมงคลนะคะแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ค่ะพร้อมหน้าพร้อมตานะคะแต่บาง บางตำบลนะคะก็จัดเองนะคะแล้วก็จัดมาเป็นประเพณีดั้งเดิมอยู่
ไม่เป็นไรเพราะเขาจะต้องถอยไง แล้วเราก็ของใครของมันแล้วก็ไปเสียบแต่มันไม่ ไม่เสียบเลย เราจะต้องไปอยู่ หน้าเขาพอดีมันถึงจะสวย นะ ผมที่สามแล้ว อ่าได้ไปแอบอยู่ตรงนี้เลย ทันไหมครับผมจะได้สั่งให้เขาช้าๆ
อืม ได้ไหม
ทดสอบไปนะ ถ้าพวกผมไม่มีแฟลชนี่ตกเลยนั่นน่ะตัวเล็กๆอย่างพวกผมเนี่ย เออเอาได้เอาได้
หรือไม่ถ้าถ้า
ลำดับต่อไปสถานีตำรวจภูธรแกลงโดยพันตำรวจเอกเสรีเศรษฐกรผู้กำกับการสถานีตำรวจ ด้วยนะคะบนเวทีจะทำอย่างไรไม่ต้องซ้อมนะคะเพราะว่าหวานทุกปีค่ะ
บังไหม ยืนตรงนี้ได้ไหม เออยืนตรงนี้ได้ไหมจะได้ถ่ายตรงนี้ได้ ได้ไหมฮะตรงนี้เดินได้ไหมเออแล้วเดินไปอย่างนี้เลยนะเออทางนี้แจ๋วเลย เข้ามุมเนี่ยอย่างเงี้ยไม่บัง
เนี่ยได้พระบรมฉายาลักษณ์ด้วย
อ่าอย่างนี้ได้พอดีเลย
ดูดีเลย
อย่างนี้แจ๋วเลยฮะอย่างนี้แจ๋วเลยฮะมุมนี้แจ๋วเลย
ลำดับต่อไปสำนักงานสาธารณสุขอำเภอแกลง สองหน่วยงานนี้นะคะ มูลนิธิลูกเสือชาวบ้านกับฌาปนกิจสงเคราะห์ลูกเสือชาวบ้านเมืองแกลงมีพานพุ่มมาหรือไม่คะ ลำดับต่อไปสหกรณ์การเกษตรเมืองแกลงจำกัด โดยนายณรงค์สอนหลักทรัพย์ ประธานกรรมการสหกรณ์การเกษตรเมืองแกลงจำกัด สหกรณ์การเกษตรเมืองแกลงจำกัดค่ะ
ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างปลาบปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเกษมสำราญ และทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้ทรงอุทิศเวลา กำลังพระวรกาย กำลังพระปัญญา และกำลังพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อความผาสุกร่มเย็นของอาณาประชาราษฎร์ และเพื่อความราชสมบัติด้วยทศพิธราชธรรม เปี่ยมด้วยพระปรีชาสามารถ พระอัจฉริยภาพและพระวิสัยทัศน์ ส่งผลให้ชาติบ้านเมืองเจริญรุ่งเรือง และประสบนิกรมีความผาสุกร่มเย็น ภายใต้พระบารมี ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต
ประกาศความสามัคคีสมานฉันท์
ประกาศความสามัคคี
พระศรีรัตนตรัย
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย
และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งทั้งหลาย
อีกทั้งพระเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช
อีกทั้งพระเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช
พระบารมีแห่งพระบุรพกษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลประทานพร
ได้โปรดอภิบาลประทานพร
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ได้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้า
พร้อมทั้งสมเด็จพระนางเจ้า
พระบรมราชินีนาถ
พระบรมราชินีนาถ
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์
ทรงเจริญ
ทรงเจริญ
ด้วยจตุรพิธพรชัย
ด้วยจตุรพิธพรชัย
ไปค่ะ นี่ค่ะสวย
อย่าอย่าอย่ามัวแต่มองพลุแล้วข้างหลังไฟไหม้นะครับ
มองพลุแล้วก็จิ้มเทียนนะคะ ค่ะโอกาสนี้ก็ ขอขอบคุณเทศบาลตำบลเมืองแกลงนะคะในเรื่องของเวทีสถานที่แล้วก็ดอกแล้วก็ดอกไม้ประดับบนเวทีนะคะขอบคุณองค์การบริหารส่วนตำบลทางเกวียนนะคะที่อำนวยการในเรื่องของไฟฟ้าแล้วก็ประดับ เครื่องเสียงนะคะ วงดุริยางค์โรงเรียนแกลงวิทยาสถาวรโดยท่านผู้อำนวยการสุพจน์เบญจามฤตนะคะวงดุริยางค์โรงเรียนห้วยยางศึกษาโดยท่านผู้อำนวยการรณภพตรึกหากิจนะคะขอบคุณทุกหน่วยงานทุกองค์กรนะคะที่ได้ร่วมกันถวายพระพรเทิดพระเกียรติแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้า
ครับ การไฟฟ้าแกลงนำไฟสำรองมาครับ
ค่ะ
เรามีไฟสำรองแล้ว จากการไฟฟ้าแกลงนะครับ
ค่ะ สำหรับ แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะถ้า ทุกทุกท่านนะคะเดินทางกลับบ้านนะคะก็ขอให้กลับบ้านโดย